สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับรายานะคะรายา The Guide of Soul นะคะ วันนี้มาทำ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรใดให้กับคุณนะคะ เป็น Pick a Card ที่รายาจะทำไว้สามกอง แล้วก็รายาจะเปิดเฉพาะใบแรกนะคะ ของแต่ละกอง แล้วก็ทายเพื่อนๆเลยนะคะ เพื่อนๆได้อะไรกันบ้างสำหรับกองแรกนะคะ เป็นน้องนางฟ้าสีชมพูถ้าเพื่อนๆชอบเลือกเลย แล้วก็กองที่สองนะคะ เป็นน้องนางฟ้าถือดาว และกองสุดท้ายเป็นน้องนางฟ้า น้องนางฟ้าสีฟ้าม่วงนะคะ โอเค ขอมาดูซิว่าเพื่อนๆจะได้พบกับเรื่องดีเรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะคะสำหรับตอนที่เพื่อนๆมาดูคลิปรายาตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ timeless นะคะ ไพ่กองนี้เพื่อนๆมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ไม่มีอายุดูได้ตลอดเลย โอเค มาเริ่มเลยที่กองแรกนะคะ เพื่อนๆได้อะไรเอ่ย กองแรกใบแรก เพื่อนๆได้ Innocent นะคะ รายาทายได้เลยว่าเพื่อนๆสายจิตวิญญาณอีกแล้วแน่ๆ เอ่อตอนนี้นะคะเพื่อนๆพลังงานบริสุทธิ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆนับถือนะ ไม่ว่าจะเป็นองค์พระพิฆเนศเองหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เพื่อนๆศรัทธาเชื่อมั่นอยู่ตอนนี้จะเป็นศาสนาใดก็ตาม ทั่วสากลโลกทั่วจักรวาลอนันตจักรวาลเลยสุดขอบรอบจักรวาลออกไปนอกจักรวาลบ้านเราเลย ตอนนี้ส่งพลังงานที่เป็นออร่าบริสุทธิ์มาให้เพื่อนๆเต็มๆเลยนะคะ บอกเลยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเข้าสู่เส้นทางธรรมเริ่มการปฏิบัติสมาธิไม่ว่าจะเป็นแบบแบบใดๆก็ตามนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เพื่อนๆสามารถสัมผัสพลังงานบริสุทธิ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม แล้วถ้าเพื่อนๆตั้งใจในการทำสมาธิหรือการปฏิบัติอะรายาบอกเลยว่า มันจะขึ้น step แบบสูงปี๊ดเลยอะมันจะขึ้นเร็วแล้วกระโดดตุ้มๆเลยค่ะ เพราะว่ามันชัดเจนอยู่อะ <laughs> ว่าว่าพลังงานส่งถึงเพื่อนๆแบบแรงและแรงมากๆอะโดยเป็นพลังงานที่พูดนี่คือพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะ พลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่บริสุทธิ์เนี่ยส่งถึงเพื่อนๆในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นรายาคิดว่าเพื่อนๆที่ตื่นรู้แล้ว แล้วก็เอ่อมีการทำสมาธิปฏิบัติอยู่อะค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มันดันเอ่อให้พลังงานเพื่อนๆ แล้วก็การดูของการตื่นรู้ของเพื่อนๆอะขึ้นสูงแบบเร็วมากๆเลย ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนสำหรับกองแรกสำหรับกองที่สองเพื่อนๆได้ energetic movement อันนี้รายาคิดว่าเพื่อนๆน่าจะไปทางสายเอ่อน่าจะมีความสำเร็จทางด้านเรื่องการงานนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่รายาเห็นคือช่วงนี้ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำผลงานแบบใดออกมานะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีการ create ผลงานใหม่ หรือแม้กระทั่งการ present ผลงาน หรือว่า present สินอะไรอะคิดว่าเป็นผลงานสินค้า หรือว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะทำกิจการแบบใดอะ โปรเจกต์งานของเพื่อนๆ สินค้าของเพื่อนที่ทำออกมา มันมีพลังดึงดูด กับคนที่เขาเห็น ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกค้า เพื่อนร่วมงานทั้งหลายอะค่ะ มากๆเลย คือสิ่งที่มันออกมาเป็นผลงานสินค้าชิ้นงานหรือใดๆก็ตามอะค่ะ มันบรรจุไปด้วยพลังงานที่ พูดง่ายๆว่าใครเห็นใครก็อยากดูอยากชม อยากซื้ออะมันเป็นอารมณ์นี้เลยอะมันเป็นอารมณ์ที่ว่า ไม่ว่าจะเพื่อนๆจะทำงานกิจการค้าขายของตัวเองก็ดี หรือว่าจะเป็นงานประจำงานบริษัทก็ดีอะค่ะ ช่วงนี้ผลงานโปรเจกต์งานของเพื่อนๆนะคะ มันจะเต็มไปด้วยพลังงานดึงดูดคนรอบตัว ให้เขาเข้ามาชื่นชม ให้เขาเข้ามาเห็นคุณค่า ให้เขาเข้ามาซื้อ อืม นี่แหละค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับ <laughs> ดีมากๆเลย ไปที่กองสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆได้ Courage อ่า สายจิตวิญญาณอีกแล้วสิอันนี้ เพื่อนๆคะเพื่อนๆอ๋อ ได้รับการประทานพร ได้รับกำลังใจนะ เพื่อนๆรู้สึกว่าเพื่อนรายาคิดว่าเพื่อนๆกองนี้น่าจะมี อะไรในใจกันอยู่เหมือนคิดมากอะค่ะ เหมือนมีเรื่องวิตกกังวล หรือมีปัญหาอุปสรรคใดๆที่อาจจะ ค้างคาอยู่ในใจเพื่อนๆแน่ๆเลย เพราะว่าเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทานพรแล้วบอกว่า ให้รู้ไว้ว่าเขาให้กำลังใจเพื่อนๆอยู่เสมอนะ มีคน support มีคนเป็น backup ให้เพื่อนๆเสมอ แล้วทุกอย่างที่เพื่อนๆจะทำในอนาคตอะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ รอที่จะชี้นำให้เพื่อนๆอยู่และให้กำลังใจเพื่อนๆ เพื่อนๆมี backup ไม่ใช่เฉพาะคน แต่เพื่อนๆมี backup เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย เพราะฉะนั้น เรื่องใดๆก็ตามที่มันอยู่ในใจเพื่อนๆตอนนี้นะ มันจะถูกคลี่คลายลงนะคะ เพื่อนๆให้เพื่อนๆมีกำลังใจให้เพื่อนๆรู้ว่ามีคนคอย support และสนับสนุนเพื่อนอยู่นะคะ โอเค สำหรับวันนี้เซียยามากับคลิปสั้นๆ ขอให้เพื่อนๆได้รับพลังงานบวกๆ ให้ได้รับเรื่องดีๆ ความรู้สึกดีๆเอ่อ energy พลังงานดีๆ กลับไปกันทุกคนเลยนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จสมหวังในทุกสิ่งที่เพื่อนๆปรารถนาเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามรายา กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เอ่อ เอ่อไว้ให้รายาด้วย ถ้ารายาเอ่อมีเรื่องอะไรอยากแนะนำรายาสามารถคอมเมนต์ติชมไปได้เลย แล้วก็เพื่อนๆคนไหนอยากสนใจมีความคิดอยากจะปรึกษาในเรื่อง จะเป็นเรื่องใดก็ตามนะคะ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณหรือทางโลกก็ตามสามารถแอดไลน์มาคุยกับรายาได้ เอ่อไม่จำเป็นต้องถ้าเป็นไม่ไม่ไม่สำหรับคนที่ไม่อยากจะเป็นได้รับคำปรึกษา แต่ว่ามีเรื่องเดือดร้อนใจใดๆก็ตามค่ะ แล้วเพื่อนๆอยากได้ คนช่วยชี้แนะให้เพื่อนๆก็สามารถแอดมาคุยกับรายาได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตาม แล้วก็ เอ่อรายาจะขอบคุณมากๆ ถ้าเพื่อนๆจะให้กำลังใจรายาโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะคะ แล้วก็ ตอนนี้รายามีปุ่มสำหรับปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม thanks แล้ว ถ้าเพื่อนๆอยากให้กำลังใจรายาสามารถที่จะกดใช้งานปุ่ม นั้นได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสำหรับ ชมรับชมจนถึงจบคลิปนี้นะคะ ไว้รายามา ทำคลิปใหม่ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ วันนี้รายาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ